วันนี้อยากจะมาถามเพื่อนๆนะครับ ช่วยออกความคิดเห็นกันหน่อยว่า ขนนะครับสุนัขที่พี่ช่างตัดออกมาแล้วเนี่ยออกจากตัวสุนัขนะครับ ได้กองใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่กองแค่นี้นะ ทั้งวันเลยเนี่ยพี่ช่างใส่ถุงใส่กระสอบได้เป็นกระสอบเลยนะ ช่วยคิดหน่อยว่า พี่ช่างจะเอาไปทำอะไรดี มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ มันจะได้ไม่เป็นขยะล้นโลกลดนะครับ พี่ช่างจะได้ เอ๊ะนั่งคิดนอนคิดก็แล้วนะ จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะ ลองแนะนำกันมาเข้ามาหน่อยนะครับ พี่ช่างรอคำตอบจากทุกๆท่านอยู่ครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ พี่ช่างลูกตาลกำลังตัดขนให้กับน้องเชาเชานะครับ น้องเหมือนสิงโตมากเลย เห็นไหม พี่ช่างตัดเป็นทรงอะไรให้ครับ
ตัวนี้จะตัดสิงโตให้
อ้าวทรงนี้เป็นทรงสิงโตด้วยนะ หน้าน้องเหมือนมากเลยอ่ะ กลับมาดูกันนะครับว่าตัดให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ น้องเชาเชาก็เป็นบ้านเดียวกันกับน้องปอมนะครับ ปอมสามตัวนี้มาด้วยกันนะ นี่ ส่วนเชาเชาตัวเนี้ยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเป็นทรงหมีเท็ดดี้เหมือนหมีเท็ดดี้ยัง หมีเท็ดดี้นะ เห็นไหมครับ อ่า อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ในสวนเกษตรมอขอนแก่นดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนแล้วรับหมดมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ วันนี้อยากจะมาถามเพื่อนๆนะครับ ช่วยออกความคิดเห็นกันหน่อยว่า ขนนะครับสุนัขที่พี่ช่างตัดออกมาแล้วเนี่ยออกจากตัวสุนัข นะครับ ได้กองใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่กองแค่นี้นะ ทั้งวันเลยเนี่ยพี่ช่างใส่ถุงใส่กระสอบได้เป็นกระสอบเลยนะ ช่วยคิดหน่อยว่า พี่ช่างจะเอาไปทำอะไรดี มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ มันจะได้ไม่เป็นขยะล้นโลกลดนะครับ พี่ช่างจะได้ เอ๊ะนั่งคิดนอนคิดก็แล้วนะ จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะ ลองแนะนำกันมาเข้ามาหน่อยนะครับ พี่ช่างรอคำตอบจากทุกๆท่านอยู่ครับ ไปใส่ตุ๊กตาได้ไหม ไปซักก่อนเนาะ ยัดหมอนได้ไหม ใช้แทนนุ่นได้หรือเปล่านะ หรือว่าใช้ทำอะไรดีเนาะ ช่วยคิดหน่อย ช่วยคิดหน่อย บอกหน่อยสิ